สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็มาอยู่กับนีนี่คนรักหวยนะคะ ก็ channel ของเราก็จะคัดสรรเลขเด็ดเลขดังนะคะ เลขที่มีแนวทางที่จะออกในงวดต่อไปนะคะ มาแชร์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ก็ก่อนจะชมตัวเลขนะคะ ก็ขอคนละ1ไลค์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ก็วันที่3แล้วนะคะ อีกไม่นานก็จะเข้าพรรษาแล้วนะคะ ก็จะได้พักผ่อนนะคะ หยุดพักผ่อนแล้วก็ไปทำบุญนะคะที่วัดนะคะ ก็ขอพรขอโชคขอลาภกันนะคะ ในวันเข้าพรรษานะคะ ก็มาดูนะคะ คนดวงเฮงกันดีกว่านะคะ ก็จะแชร์ของเถ้าแก่โรงน้ำแล้วก็ไกรสรนะคะ เลข แม่พึ่งพุ่มพวงนะคะดลใจนะคะ ก็เลขทะเบียนรถนะคะ ก็มาฟังกันเลยค่ะ คอหวยลุ้นนะคะ เถ้าแก่โรงน้ำดื่มเผยให้เลขเด็ดอีก2งวดหลังถูกติดต่อกัน34งวดนะคะ เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับเถ้าแก่โรงน้ำดื่มหลังจากที่ถูกหวยติดติดกัน34งวด รวมเป็นเงินมากกว่า10ล้านบาท นะคะ ล่าสุดเถ้าแก่เผยสัมผัสกับปู่ฤาษีอายุ 1,800 ปีได้ และจะได้เลขเด็ดอีก2งวดนะคะ เพราะฤาษีจะไปถือศีล18 เดือนนะคะ จากกรณีเถ้าแก่โรงน้ำดื่มนะคะ ที่ศรัทธาพญานาคและถูกหวย34งวดติดรวมเป็นเงิน10ล้านนะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ เลขเด็ดปล่อยชุดใหญ่จัดเต็มแล้วแต่บุญคุณพาวาสนาส่งลองลุ้นดวงงวดวันที่16ตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ก็จะให้อีกนะคะ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ หรือท่านจะใบหวยให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเถ้าแก่โรงน้ำบอกว่านะคะ สัมผัสกับฤาษีได้นะคะ บอกว่าท่านจะไปจำศีลนานถึง18เดือนเลยนะคะ และเลขที่ตนได้ งวดมีทั้ง2ตัวและ3ตัวที่มีอยู่แล้วนะคะ แต่จะขอบอกก่อนนะคะหวยออก2วันนะคะซึ่งในโอกาสนี้ทางนายกฤษดาได้มอบคาถาเศรษฐีเงินล้านให้ท่องก่อนนอนด้วยนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะเดี๋ยวแอดมินจะนำมาแชร์อีกครั้งนะคะเมื่อได้ข้อมูลมานะคะ ก็มาตามต่อนะคะทะเบียนรถนะคะของคุณไกรสรนะคะที่งวดที่แล้วก็ได้ออก 83 นะคะ แล้วงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะคะก็ออกไปเต็มๆนะคะก็หลังจากวันที่ครบรอบวันเสียชีวิตพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ผ่านมานะคะน้องเพชรได้จับเลขเด็ดในไหออกมาเป็นเลข 967 นะคะซึ่งงวดที่แล้วมีผู้รับโชคกันจำนวนมากโดยที่ส่วนตัวและลูกชายไม่ได้ซื้อแต่ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะทางนี้เรื่องบังเอิญอย่างหนึ่งคือรถยี่ห้อโตโยต้าสีขาวที่ตัวเองได้ใช้เป็นประจำที่เชียงใหม่มีหมายเลขทะเบียน 9678 ซึ่ง 3 ตัวหน้าเป็น 967 ตรงกับเลขที่ให้โชคในงวดที่แล้วนะคะ และในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะว่าเลขทะเบียนรถยนต์คันนี้ที่น่าจะออกรางวัลอีกแน่อาจจะเป็น 678 978 หรืออาจจะเป็นทะเบียนรถเก๋งยี่ห้อ Honda อีกคันที่มีหมายเลขทะเบียน 8347 นะคะโดยคิดว่างวดนี้น่าจะลองซื้อดูและใครอยากจะตามก็ยินดีเผื่อมีโชคด้วยกันนะคะ ก็ผลสลากก็ได้ออกไปนะคะ 83 นะคะเลขล่าง2ตัวนะคะก็ยังเหลือนะคะ 47 นะคะ น่าจะมาไหมเอ่ยนะคะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ 47 นะคะที่ยังไม่ออกนะคะ 4774 นะคะ ก็ถ้าใครชอบก็สามารถตามได้นะคะ และมาชมนะคะก็เป็นน้องบิ๊กนะคะแพรวพราวแสงทองนะคะที่วันนี้ได้ทำพิธีนะคะตั้งเสาเอกนะคะทำสตูดิโอนะคะก็สองคนนี้นะคะแอดมินก็ได้ติดตามรับชมทั้งคู่มาโดยตลอดนะคะก็ ตอนนี้แพรวพราวแสงทองนะคะกำลังจะตั้งครรภ์นะคะก็ชื่อว่าน้องนาริตะนะคะก็ เป็นที่น่ายินดีมากๆนะคะก็ได้ประมาณ 6 เดือนแล้วนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยนะคะน้องได้ให้โชคมา2งวดติดต่อกันแล้วนะคะ โดยนะคะเลขไปออกที่รถเบนซ์นะคะถ้าใครติดตามอยู่ก็จะทราบกันดีนะคะว่าเข้ามาแล้ว2งวด3งวดนะคะก็แอดมินก็ได้ไปชมทางเพจของแพรวพราวและ น้องบิ๊กนะคะ ก็วันนี้ ทั้งคู่ได้ทำพิธีนะคะ ตั้งเสาเอกนะคะ ก็ไหว้ขอพรนะคะ แล้วก็ได้มีขันน้ำมนต์นะคะ น้ำตาเทียนนะคะ ก็ ดังในรูปเลยนะคะ ก็สามารถจับคู่นะคะ ส่วนแอดมินก็มองเห็นเป็นเลข 26 นะคะ 26 นะคะ 126 ก็ได้นะคะ ก็สามารถ ดูแล้วก็จับคู่ได้ด้วยตนเองนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ก็ จัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดตัวใหม่ๆ ดังๆ ชัดแจ๋วนะคะ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะแอดมินได้นำมาให้ดูนะคะ ก็เข้าเป็นหลายสำนักเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ